สวัสดีค่ะ พบกับสาระศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ และทัศนศิลป์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โดยคุณครูสุกัญญาสุขวัฒนา ตำแหน่งครู วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนหนองขามวิทยาคาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตห้าค่ะ วันนี้มาพบกับแม่ครูกุ้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับเด็กๆชั้นป หนึ่ง วันนี้พบกับหัวข้ออะไรนั้น ไปชมกันเลยค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่สี่ เรื่องความรู้สึกที่มีต่อธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และอีกเรื่องหนึ่งนะคะ จะเป็นการวาดภาพทิวทัศน์ทะเลค่ะความรู้สึกที่มีต่อธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของแต่ละคนนั้น จะมีความแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับศิลปะ อารมณ์ ความรู้สึก และประสบการณ์ของแต่ละคนนะคะ ส่วนทะเลเป็นทิวทัศน์ธรรมชาติ ซึ่งสามารถนำมาวาดเป็นภาพได้โดยเลือกใช้สีให้ตรงกันและใกล้เคียงกับความเป็นจริงนะคะ จึงจะได้ภาพที่สวยงามค่ะความรู้สึกที่มีต่อธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเรา มีความงามที่ทำให้ความรู้สึกของเราเนี้ยแตกต่างกันออกไปค่ะ คนเราสามารถที่จะรับรู้ถึงความงามของธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมไม่เหมือนกันนะคะ ขึ้นอยู่กับอารมณ์ ความรู้สึก และประสบการณ์ทางด้านศิลปะของแต่ละคนนั่นเองค่ะเดี๋ยวให้นักเรียนดูภาพ แล้วบอกความรู้สึกที่มีต่อภาพเหล่านี้นะคะ ไปเลยค่ะ ภาพที่หนึ่งดูนะคะ อ่ะ อย่างเช่นภาพนี้นะคะ เป็นภาพน้ำตกใช่ไหมคะ เป็นลำธารนะคะ ให้ความรู้สึกสดชื่นและแจ่มใสนะคะ ไปดูภาพต่อไปค่ะ อ่ะ มาดูภาพนี้นะคะ เป็นภาพที่ เป็นบ้านอยู่ใกล้กับแม่น้ำนะคะ แล้วก็เป็นชุมชนแออัด ถ้าเป็นนักเรียนนักเรียนจะรู้สึกอย่างไรกับภาพนี้ อ่ะ มาดูกัน ลองพิจารณาช่วยกัน อ่า เป็นอย่างนี้นี่เองนะคะ ความรู้สึกอึดอัด หดหู่และไม่สบายใจนะคะ ดูภาพแล้วรู้สึกอย่างนั้นนะคะ อ่ะ ไปดูภาพต่อไปค่ะ ภาพที่สาม ว้าว ภาพดอกไม้เลย ถ้าเป็นนักเรียนมองภาพนี้แล้ว รู้สึกอย่างไร อ่ะ มาดูกันค่ะ รู้สึกสดชื่น เบิกบานนะคะ รู้สึกสดชื่นและก็เบิกบานใจนะคะ เห็นดอกไม้สวยงามไปหมดเลยนะคะ อ่ะ มาดูภาพต่อไปค่ะ ว้าว เห็นอะไรบ้างเนี่ย เห็นดินที่แห้งแล้งใช่ไหมคะ ความรู้สึกของนักเรียนที่เห็นภาพนี้ รู้สึกอย่างไร มองแล้วรู้สึกหดหู่แล้วก็รู้สึกว่ามันแห้งแล้งไปหมดเลยนะคะ มาดูภาพสุดท้ายกันค่ะ ภาพที่ห้า ว้าว เป็นเรือนไทยริมน้ำเลย ถ้าเด็กๆมองภาพนี้แล้ว รู้สึกอย่างไร รู้สึกสดชื่นนะคะ และก็เบิกบานใจนั่นเองนะคะ เป็นภาพที่มองแล้วรู้สึกอ้อสบายใจเนาะ สดชื่นดีนะคะ อ่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างของภาพนะคะ ที่มุมมองของแต่ละคนในการมองภาพไม่เหมือนกันเนาะ อ่ะ อันนี้เป็นการแสดงอารมณ์และความรู้สึกที่มีต่อภาพค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องต่อไปกันค่ะ เรื่องนี้นะคะ เป็นการวาดภาพธรรมชาติตามความรู้สึกนะคะ การวาดภาพธรรมชาตินะคะ เป็นการวาดภาพที่เหมือนจริง หรือวาดภาพตามที่เห็นนั้นนะคะ มักเป็นภาพที่แสดงบรรยากาศเช่น ต้นไม้ ภูเขา ลำธาร ทะเล หาดทราย ท้องฟ้า เป็นต้นค่ะ สิ่งเหล่านี้ทำให้เกิดความงดงาม จนทำให้ผู้วาดเกิดความประทับใจ และอยากถ่ายทอดออกมาเป็นรูปภาพนะคะ มาดูอุปกรณ์ในการวาดภาพทิวทัศน์ทะเลกันค่ะ อุปกรณ์ชิ้นที่หนึ่ง กระดาษ เราจะวาดภาพเราต้องมีกระดาษนะคะ อุปกรณ์ชิ้นที่สองมาดูกันค่ะ ดินสอ อุปกรณ์ชิ้นที่สามค่ะ ยางลบ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปค่ะ ชิ้นที่สี่นะคะ กบเหลา นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ สุดท้ายค่ะ ชิ้นที่ห้า สีไม้นั่นเองค่ะ จะตกแต่งให้สวยงามเราก็จะใช้สีนะคะ โอเค เรามารู้จักอุปกรณ์กันแล้ว ไปเลยค่ะ ไปดูขั้นตอนกัน ตัวอย่างขั้นตอนการวาดภาพทิวทัศน์ทะเลค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เลือกภาพทิวทัศน์ธรรมชาติเพื่อเป็นต้นแบบในการวาดค่ะ ขั้นที่หนึ่งนะ โดยหามุมมองที่เหมาะสมและสวยงามนะคะ อ่า แม่ครูเอามาหนึ่งภาพ นี่เป็นทะเลนะคะ เป็นทะเลแบบนี้ ตัวอย่างนะคะ ขั้นตอนที่สองค่ะ ใช้ดินสอร่างภาพเบาๆนะคะ เห็นโครงภาพคร่าวๆและนึกถึงความเหมาะสมกับหน้ากระดาษ รูปร่าง รูปทรง ขนาดและสัดส่วนนะคะะ ตอนนี้กำลังเริ่มร่างภาพแล้วค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สามนะคะ ใช้ดินสอที่มีความเข้ม มาลงเส้นภาพให้ชัดเจนกว่าเดิมค่ะ มาดูให้นะคะ เราร่างไปแล้วนะคะ ในตอนแรกเราร่าง ในตอนที่สามแล้วก็ ทำให้มันเข้มกว่าเดิมนะคะ ทำให้มันเข้มกว่าเดิม ต่อไปค่ะ ขั้นที่สี่นะคะ ใช้ดินสอ สีหรือว่าสีเทียนหรือว่าสีไม้ที่เราเตรียมไว้นะคะ ระบายให้สวยงามตามความเป็นจริงนะคะ เสร็จแล้วเราจึงจะตกแต่งภาพให้สมบูรณ์และสวยงามมากขึ้นค่ะ นี่ เริ่มลงสีแล้วค่ะ อ่า มาดูภาพที่เสร็จสมบูรณ์และสวยงามของเรานะคะ ว้าว นี่เลยนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะ มอบหมายงานกันค่ะ ใบงานที่ สิบห้า นะคะ หน่วยที่สี่นะคะ เรื่องความรู้สึกที่มีต่อธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และก็การวาดทิวทัศน์ทะเลนะคะ วันนี้แม่ครูกุ้งจะให้เด็กๆวาดภาพทะเลตามประสบการณ์นะคะ เราอาจจะยังไม่เคยเห็นของจริง เราอาจจะเห็นภาพเราจินตนาการได้ตามความคิดและความรู้สึกเราเองได้เลยค่ะ แม่ครูกุ้งรอชมผลงานนะคะ ขอบคุณข้อมูลนะคะ จากอจทค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ สาระศิลปะ เด็กๆอย่าลืมทำงานอย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็ส่งผลงานมาให้แม่ครูได้ชมด้วยนะคะทุกคน แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ